สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวอัปเดตนะครับกิจกรรมแล้วก็ตู้กาชาที่จะเข้ามาในวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้ preview เข้ามาแล้ว ถือว่าพลิกโผสุดๆของสุดๆนะ แบบว่างงไปเลย ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะเป็นไอ้เจ้าเกียวกุ๊กของชานะครับ แล้วก็ชาอัสนาเบิลเนอะแต่ว่า Global นะครับเขาจัดตู้ limited เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบ นะ ซึ่งเป็นช่วงต้นเดือนเฉยเลยอะงงเลยนะครับตอนนี้ และสำหรับตู้กาชาที่ถูกเอาเข้ามานะครับอืมถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆ จริงๆ อีกรอบหนึ่ง <laughs> นะ มันคือตู้ เอ็กซ์ ที Limited นะครับ ของตัวนี้นะ Gundam CrossboneX หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Pilot Kingedu นะ จริงๆ ตัวนี้ในเซิร์ฟ เจ พี นะครับ มันจะมาตอนครบรอบ หนึ่ง ปีนะ จริงๆ คาดการณ์ว่ามันต้องรออีกประมาณเกือบ สามสี่ เดือนน่ะสามน่าจะ สาม เดือนนะครับ มันถึงจะเข้ามา แต่ว่าตอนนี้ Global ไม่รู้อะไรยังไง ยัดตัวนี้เข้ามาเฉยเลยนะครับ อืม ตัวนี้จะเป็นตัวสีม่วงสาย generic นะครับ อ่ะ ก็จะเข้ามาในวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา เก้าโมงนะครับเฮ้ย มายังไงก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้จะมาอยู่ในตู้รวมเดียวกับ อ่า พวก Gundam Perfectibility Perfectibility นะครับ ไอตัวยูนิคอร์นล่าสุดเนอะ แล้วก็ คิวเบเล่ เฟนิกกษัตยา Full Armor Unicorn Gundam นะครับ New Gundam Zeta แล้วก็ไนติงเกลด้วยนะครับ มีโอกาสออกตัวพวกนี้เหมือนกันในตู้ หรือว่าใครที่กดการันตีก็น่าจะกดแลกได้นะครับ ต้องกดครบ สองร้อยเนอะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับอ่ะกิจกรรม Battle Rush นะ ก็อันนี้ไม่ไม่พลิกโผอะไรนะครับ ศัตรูเป็นสีเหลืองนะครับ ทีมที่จะเอาชนะได้ดีก็คือสีม่วงตามปกตินะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ย เป็นเจ้าตัวนี้เลย เอส อาร์ นะครับ น่าจะเป็นซาคุทีที่ผมบอกไว้นั่นแหละ มีบอกไว้เนี่ยว่ามันชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูในวิกิอีกทีก็ได้นะ แล้วก็มีตั๋วกาชาแจกนะครับ ก็แจก สาม ใบ ทั้งในส่วนของ Mobile Suit แล้วก็ Pilot นะครับ อืม อันนี้ก็ไม่ได้พลิกโผ แล้วไปดูอัปเดตอื่นๆอีก ว่ามีอะไรบ้าง อืม ดูแล้วน่าจะเหมือนมีอยู่เท่านี้นะสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะมี Battle Rush เข้ามา มีตู้กาชาเข้ามานะครับ แล้วก็ add line up ของ Grand Shop ก็น่าจะเอากินเกโดเข้าเนี่ยแหละ แล้วก็ CrossboneX หนึ่ง แล้วก็ Halo Coin Shop ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งเอ้ย ปกติถ้าครบหนึ่งปีอันนี้มันจะมานะ คนขับ Pilot โฟมุราซาเมะแต่คิดว่าอาจจะยังก็ได้ หรือไม่รู้เหมือนกัน Global นี่แบบมันเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ Mobile Suit ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ไปดูไอ้ของรางวัลกิจกรรม Battle Rush เพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะ เอาล่ะมาดูข้อมูลในวิกินะครับอ่ะสำหรับกิจกรรม Battle Rush นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นซาคุทีไซโคมิวนะครับ อันนี้ตามคาดเนอะ แล้วก็ในส่วนของตู้กาชานะครับ อืม ตัวนี้เลย Crossbone Gundam เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวสีม่วงนะครับ สาย generic นะ ถือว่าคะแนน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ ตัวนี้จริงๆมันจะเป็นตัวที่เอาไปเล่น combo กับทีมม่วงนะครับ โดยเฉพาะเล่นกับตัวคิวเวเล่แล้วก็ไอ้เจ้ากันดั้มเซต้ากันดั้มไฮเมกาลันเชอร์หรือว่าเซต้า เอช เอ็ม แอล ล่าสุดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสถานะ skill หลบหลีกสมบูรณ์อยู่นะครับ อืม ก็จะเป็นตัวที่แบบคอยบล็อกแล้วก็เพิ่ม damage เออ มันจะมี buff สีม่วงด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาก็แนะนำว่าให้เล่นกับซาซาบีแล้วก็บูเดตินี่วันใช่ไหมแต่ว่า ตอนนี้เซิร์ฟ global มันจะมีอีกตัวที่น่ากลัวก็คือเซต้ากันดั้ม เอช เอ็ม แอล นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ skill นะ skill ulti นะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะช่วยเพิ่ม damage นะครับทำให้ทีมสีม่วงของเรานะครับ เพิ่ม damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ ตรงนี้ในส่วนของ skill เนี่ยก็คือคิดจาก ห้า บ้างนะครับ หรือว่ากดซ้ำหกตัวนะ ในส่วนของการอัพ Transcendence นะครับ หรืออัพดาว ห้า นะครับ จะช่วยเพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ตัว beam damage เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งนะครับ ที่ตัวนี้ใช้งาน ulti skill นะครับ จะเปิดสถานะหลบหลีกสมบูรณ์เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ หลบหลีกสมบูรณ์นี่ก็คือหลบหมดเลยนะครับ แต่ว่าโดน ulti นี่คือโดนนะ แล้วก็ถ้าโดนปิดหลบนะครับ อย่างโดนฮายากุชิกิยิงก็โดนอยู่ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เกียรติ อี เอ็กซ์ จะเร่งขึ้นนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ มันจะไม่มี เพิ่มเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ จากการอัพ ห้า ดาวเลย โอ้มีหน้าหลักคะแนนมาถึงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า โอ้ อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าอย่างนี้เกรด อี เอ็กซ์ มันไม่มีนะครับ อืม มาดูในส่วนของ skill ที่สองต่อนะครับ ก็คือ ปลดปล่อยแซมบัตเตอร์นะครับ ตรงนี้จะฟื้นฟูเกรด อี เอ็กซ์ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำ damage นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ulti นะครับ beam damage เพิ่มขึ้น สิบแปด เอ้ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วิ โอ้แต่ว่ามันไม่มีเกรด อี เอ็กซ์ มาให้ตั้งแต่ต้น แล้วความสามารถมันจะไปเพิ่มก็ต่อเมื่อ อี เอ็กซ์ skill นะครับ อืม โอ้อย่างนี้ถือว่า drop ไปเยอะ drop ไปเยอะนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ Pilot นะครับ คิงเกโด แล้วก็ ดูพลังเขาสิว่าเป็นยังไง ขอดูพลังก่อน อ่ะ คิเกโดนะครับ ค่าการยิงนะครับจะค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ค่า reaction สูงนะครับ แต่ว่าสู้ประชิดไม่ค่อยดี อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เมื่อขับ mobile suit สีม่วงนะครับ ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็นสาย generic นะ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น category White Mobile Suit นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วิเมื่อทำ damage นะ ตรงนี้ stack ได้ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในโหมดเครื่องบิน Commander Aircraft นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะครับ ทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ulti นะครับ เนี่ย มันเปิดใช้งาน ulti ถึงจะได้ ได้ buff เพิ่มนะครับ ทั้งในส่วนของหุ่นแล้วก็คนขับ แต่ทำไมมันไม่มีเกรด อี เอ็กซ์ มาให้หว่า เออ แล้วก็เมื่อตัวนี้นะครับ ขับ mobile suit ที่อยู่ใน category กันดั้มนะครับ ค่าการยิงเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา สิบ วิทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ulti อันนี้ก็จะเหมือน Commander Aircraft เลยนะครับ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ใน category Finger Prototype นะครับ ตรงนี้ค่าการยิงเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อเปิดใช้งาน ulti นะครับ โอ้โห สาม อันเลยนะ ที่เปิดใช้งาน ulti นะครับ แล้วก็ เมื่อ mobile suit อยู่ในโหมด Crossbone Vanguard นะครับ ค่า Reaction จะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิเมื่อหลบหลีกนะครับ อืม โอ้ถือว่า มันอ้างอิงเหมือนหุ่นเลยนะ ตัวคนขับนะครับคิงเกโด ก็คือ ต้องเปิดใช้งาน ulti ถึงจะ work นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟ เจ พี ดีกว่า ว่าข้อมูลเป็นยังไง ดูในวิกิตอนนี้ช่วงหลังนี้ก็เริ่มไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ มีบางตัวก็ไม่ได้ลง ห้า ดาวให้อีก เอาล่ะ เราลองเข้ามาในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เพื่อมาดูข้อมูลแบบละเอียดของ Crossbone Gundam เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมติดใจในเรื่องของการได้เกรด อี เอ็กซ์ อยู่เหมือนกันนะ เออ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่มีขึ้นว่า พออัพ ห้า ดาวแล้วได้เกรด อี เอ็กซ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเร่งเกรด อี เอ็กซ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยจำไอ้ตัวสัญลักษณ์นี้ไว้นะ เนี่ยที่มันจะมีเป็นเหมือนตัว O ข้างหลังแล้วก็เนี่ย อันเนี้ยมันแปลว่าเร่งนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ฟื้นฟูนะครับ มันไม่ใช่ฟื้นฟูเกรด อี เอ็กซ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนตัวปกติ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นพวกที่แบบมี ฟื้นฟูเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวหาแป๊บ อ่าฟื้นฟูนี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยสองชั้นนะครับอันนี้คือฟื้นฟูนะ แล้วก็เราไปลองอ้างอิงจากไอตัวไอ้นี่ อ่าเจ้า จี พี ศูนย์ สอง นะครับตัว จี พี ศูนย์ สอง เนี่ยก็จะไม่มีฟื้นฟูเกจมันจะเป็นเร่งเกจเหมือนกันนะครับก็คือเริ่มมา หลอดมันจะ ไม่มีครึ่งหลอดให้ เดี๋ยวหาหา จี พี ศูนย์ สอง ไม่เจอ อยู่ไหนเอ่ยอ่าเจอแล้วนี่ นะครับอืมสำหรับ จี พี ศูนย์ สอง นะเห็นป่ะมันจะเป็นรูป ตัวเนี้ย แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมข้างหลังอันเดียวนะครับอันนี้คือเร่งเกจนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี พี ศูนย์ สอง นะเพราะฉะนั้นตัว CrossboneX หนึ่ง นะครับมันก็จะไม่มีฟื้นฟูเกจให้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเกจ อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะได้จากการเร่งเกจ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage แล้วฟื้นฟู สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะ ฟื้นฟูเกจขึ้นมาได้เร็วแค่ไหนนะครับในยุคแบบนี้ด้วยแล้วดูจากจำนวนฮิตเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูแล้วอาจจะใช้งานยากกว่าที่คิดตอนแรกตอนแรกคิดว่า เออมันจะมีเกรด อี เอ็กซ์ มาให้นะผมไม่ได้ดูละเอียดตอนแรกนะครับอืมกลับกลายเป็นว่าไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่ work เท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ